สวัสดีค่ะ มาเฝ้าเดี่ยวยามเช้าด้วยพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมนะคะ มาระโกบทที่4นะคะ ข้อ 35 ถึง 41 นะคะ ก็อยากจะอ่านพระคำในตอนนี้นะคะ เย็นวันนั้นพระองค์ตรัสกับสาวกว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด เมื่อละจากประชาชนแล้วพวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วย และมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนน้ำจนจะเต็มเรืออยู่แล้ว ส่วนพระองค์กำลังบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงว่าพวกเรากำลังจะพินาศหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่า จงสงบเงียบ แล้วลมก็สงบ พายุก็เงียบสนิท พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่งและพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่านนะคะ พระธรรมตอนนี้นะคะก็ทำให้เราเห็นว่าพระเยซูนะคะ ทรงบรรทมหลับนะคะในท่ามกลางพายุใหญ่ แล้วก็ท่ามกลางนะคะในพระคัมภีร์บอกว่า คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้วนะคะ พี่น้องลองคิดถึงสภาพนะคะ พายุก็พัด ใหญ่มากนะคะ แล้วก็คลื่นก็ซัดไปซัดมาน้ำก็เกือบจะเต็มเรือ แต่พระเยซูขณะนั้นพระเยซูก็ยังไม่ตื่นนะคะ พระเยซูก็ยังบรรทมหลับอยู่นะคะ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยถึงขั้นที่สาวกจะต้องไปปลุกพระเยซูเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าพระองค์เองเนี่ยไม่ได้รู้สึกกังวล หรือว่าพระองค์เองรู้ว่า จะไม่มีภัยร้ายมาถึงเรือลำนี้เมื่อพระเยซูอยู่ที่นี่นะคะ สาวกนะคะก็รู้สึกกังวลนะคะ ก็เลยถามพระเยซูว่าไม่เป็นห่วงเขาหรอ หรือว่าไม่กลัวว่าเขาจะพินาศหรอนะคะ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ตอบนะคะ แต่ว่าสิ่งที่พระองค์ทำก็คือห้ามลมแล้วก็พายุให้สงบเงียบนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็พระองค์ก็ถามพวกเขาว่าทำไมเขาถึงกลัวแล้วก็ไม่มีความเชื่อนะคะ หลายครั้งนะคะพี่น้องชีวิตของเราเองเนาะเราไม่สามารถที่จะนอนหลับอย่างสนิทได้นะคะ บางคนนอนไม่หลับรู้สึกว่ามีเรื่องให้คิดเยอะมากนะคะ ในแต่ละคืนกว่าจะหลับตาลงได้นะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องหนี้สินเรื่องครอบครัวปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาที่ทำงานนะคะ ปัญหาหลายอย่างมากทำให้เราไม่สามารถที่จะหลับตาลงสนิทได้ แต่พระเยซูเองทรงหลับอยู่ท่ามกลางพายุแล้วก็สถานการณ์ที่วุ่นวายแล้วก็หลายคนไม่หลับสาวกนะคะก็ถามว่าท่านผู้นี้เป็นใครหนอ เพราะว่าเขารู้สึกแปลกประหลาดใจในสิ่งที่พระเยซูทำนั่นเองนะคะข้าพเจ้าเองอยากจะหนุนใจนะคะให้คำถามนี้นะคะ มาถึงเรานะคะคือท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ หมายถึงว่า ให้เราถาม ตัวเราเองนะคะว่า เมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้าแล้วเนี่ย พระเจ้าที่เราเชื่อเนี่ยเป็นใครเป็นผู้ใดนะคะถ้าเรามีอาการรู้สึกกระวนกระวายนอนไม่หลับหลับไม่สนิทท่ามกลางปัญหามากมายนะคะให้คำถามนี้มาถึงเราว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอนะคะพระเยซูคริสต์เป็นใครนะคะพระเยซูคริสต์ก็เป็นพระบุตรของพระเจ้านะคะเมื่อเราถามตัวเองแล้วให้เราตอบตัวเองด้วยนะคะให้เราตอบตัวเองด้วยความเชื่อของเรานะคะพระเยซูเป็นผู้ใดนะคะเป็นพระบุตรของพระเจ้านะคะและพระเจ้าเป็นผู้ใด นะคะ ให้เราตอบตัวเองนะคะว่าพระเจ้าที่ทรงดูแลเราเนี่ยเป็นผู้ใดนะคะสำหรับตัวข้าพเจ้าเองนะคะก็ เมื่อเกิดอาการนอนไม่หลับหรือว่ารู้สึกเครียดกังวลนะคะก็จะ ถามกับตัวเองว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ใดนะคะ ความจริงของพระคำของพระเจ้านะคะก็คือว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดทรงเป็นพระเจ้าเหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนะคะและพระนามของพระองค์ค่ะพี่น้อง พระเยโฮวายีเรนะคะเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมนะคะให้เราตอบตัวเองให้ถ้อยคำแห่งความจริงนี้มันเข้าไปในลึกสุดใจของเราแล้วเชื่อด้วยสุดใจของเรานะคะพระเจ้าทรงเป็นพระเยโฮวานิสสี พระองค์ทรงเป็นธงชัยของเราพี่น้องคะพระเจ้าจะนำชัยชนะมาเหนือชีวิตของเรานะคะให้ความจริงนี้เข้าไปในหัวใจของเราเข้าไปในความคิดของเราให้เราตอบตัวเองนะคะ พระเจ้าทรงเป็นพระเยโฮวาราฟานะคะทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ นะคะพระเจ้าจะรักษาเราพระเจ้าจะทรงเยียวยาเรานะคะไม่ว่าเราเผชิญกับความเจ็บป่วยหรือสิ่งใดๆก็ตามพระองค์จะทรงเป็นผู้ช่วยเรานะคะ อยากให้เราเองเนี่ยที่จะ กลับมานะคะคิดถึงคำถามนี้อยู่เสมอนะคะเมื่อเรารู้สึกกังวลใจนะคะเช็คตัวเองว่าเราเชื่อผู้ใดนะคะเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เอเมนไหมคะแต่ว่าวันนี้เราต้องรู้ว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอนะคะให้เราถามตัวเองแล้วก็ตอบนะคะด้วยความจริงของพระเจ้าด้วยพระคำของพระเจ้านะคะให้ความจริงนี้มาถึงชีวิตของเรามาถึงจิตใจของเราให้ท่านพูดด้วยความเชื่อกล่าวด้วยความเชื่อนะคะแล้วท่านจะรู้ว่า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่สูงสุดนะคะพระเจ้าจะช่วยเรา ให้เราละความกังวลนะคะละความกังวลกระวายไว้กับพระองค์แล้วก็วางใจว่าเมื่อเราเป็นลูกของพระองค์เมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้าพระองค์จะทรงช่วยเราพระองค์จะทรงดูแลเรานะคะสุดท้ายนะคะข้าพเจ้าอยากจะฝากพระคำข้อนี้นะคะให้เรา รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดนะคะในสดุดีบทที่46ข้อ10นะคะบอกว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะสดุดีบทที่46ข้อ10นะคะจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติเราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก ให้ความเป็นพระเจ้าของพระองค์นะคะได้ตอกย้ำในความคิดในจิตใจของเราในจิตวิญญาณของเรานะคะพี่น้องวันนี้ก็ขอหนุนใจนะคะให้พี่น้องได้นอนหลับสนิทนะคะแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลกับสถานการณ์ใดๆที่เข้ามาเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
สอนข้าไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ ปกคุ้มข้า ในพระหัตถ์อัน ยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กลางพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า วิญญาณพักสงบ ในพระเยซู ด้วยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมา และฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กลางพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า เมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไป อยู่กลางพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้ เพราะทรงเป็นพระเจ้า